DSI มีเอกสารหลุดออกมาหลุดจากไหนไม่รู้และเป็นข่าวว่าการหัวสวนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีการหัวมีการจ่ายเงินอย่างชัดเจน ทั้งในรอบอันนี้เป็นข้อมูลก่อนนะทั้งในรอบอำเภอ ในรอบระดับจังหวัดและรอบระดับประเทศ DSI ยืนยัน วันนี้มีข้อมูลชัดเจนและทำหนังสือไปยังกกต.เพื่อให้ทำการตอบกลับภายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเห็นประการใดกกต.นะครับ ทำหนังสือให้กกต.เนี่ยทำหนังสือตอบกลับ DSI มาเพราะมีคนไปร้อง DSI ส่วนอำนาจตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่ามีอำนาจไหม DSI มีอำนาจไหม อำนาจที่แท้จริงในการที่จะลงดาบสวคือใครอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ ในประเด็นนี้อีกทีนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ลองฟังกันยาวๆว่าเราจะได้มีการเลือกสวใหม่หรือไม่ นะครับเลือกสวใหม่หรือไม่ เราทวนความจำกันอีกครั้งหนึ่ง การเลือกตั้งสว 20 สาขาอาชีพ นะครับ20 สาขาอาชีพส่งตัวแทนกันเข้ามาในระดับอำเภอ ระดับอำเภอเลือกตัวแทนอำเภอไปในระดับจังหวัด ตัวแทนระดับจังหวัดเลือก ตัวแทนในระดับประเทศสุดท้ายเข้ารอบ ดำรงตำแหน่งเป็นสวแน่นอนครับข่าวมันหลุดออกมาตามเนื้อข่าวแบบเป๊ะๆเลยนะแล้วตอนนี้เนี่ยมีหลักฐานแบบชัดเจนมาก นะครับมีหลักฐานเนี่ยชัดเจนมากเดี๋ยวผมเปิด หลักฐาน ที่เขากล่าวอ้างให้ฟังนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ จะได้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนตาม ที่เขา ตามที่ข่าวเขารายงานนะครับ จะได้เอามาเล่ากันแล้วก็วิเคราะห์กันถึงเนื้อในนะครับวันนี้เนี่ยนะครับอ่ะ มีหน่วยพลีชีพด้วยอ่ะเดี๋ยวผมอ่านนะให้ฟังช้าๆเลยนะครับนะ การเลือกสวเนี่ยตามที่ DSI เขาเปิดเผยมาเนี่ย ซึ่งเขาได้ระบุเลยนะครับว่า มีการวางแผน แบบสลับซับซ้อนนะครับ ทราบเฉพาะในกลุ่มขบวนการ นะครับกล่าวคือขบวนการได้มีการจัดให้มีผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา นะครับในระดับอำเภอโดยสมัครกลุ่มละ5คน รวมทั้งหมด100คน นะครับในระดับอำเภอนะครับ928อำเภอ หลักเกณฑ์รอบเข้าเลือก ได้ถึง5คน นะครับ จึงทำให้บาง จังหวัดมีผู้สมัครจำนวนมากสำหรับค่าตอบแทนนะครับในระดับอำเภอ ในการหัวกันเนี่ยนะครับ ตัวเลขเนี่ยนะครับ ได้คนละ 5,000 บาทตอนนั้นเราจำได้ไหมหัวละหมื่น หัวละหมื่นคือระดับจังหวัดหัว ละ 5,000 คือระดับอำเภอหัวกันเอาส่ง คนของตัวเองเข้าไป นะตามสาขาอาชีพถ้าผ่านรอบอำเภอก็ให้คนละ 5,000 นะอันนี้คือข้อมูลที่ DSI เขาเปิดเผยมาเอาพอเข้าไปในระดับจังหวัดนะฮะ จะมีมูลค่าหัวค่าหัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้ว ในระดับจังหวัดเนี่ยค่าหัวถ้าใครนะครับที่เป็นคนของใครก็แล้วแต่ส่งเข้าไปแล้วจับพลัดจับผลู ได้ไปเข้ารอบในระดับจังหวัด บุคคลนั้นก็จะได้หัวละ 10,000 หัวละ 10,000 นะ เอาถ้าสมมุติว่าผ่านระดับจังหวัด เข้าไปสู่รอบระดับประเทศใน10ใน20สาขาอาชีพได้ นะครับใน20สาขาอาชีพได้นะ จะได้หัวหนึ่งประมาณ 40,000 ถึง 100,000 บาท ใครก็แล้วแต่ที่หลุดเข้าไปในระดับประเทศ นะครับอันนี้ตามข้อมูลเลยนะและถ้าได้สมาชิกวุฒิสภาในกลุ่มนะ มากกว่า120คนน่ะ ก็จะได้ เพิ่มอีก ในจำนวน 100,000 บาท นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ DSI เขา สืบสวนสอบสวนมานะครับ นะหลังจากวันที่ 16 มิถุนายนปี 2567 ภายหลังผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัดนี่ฟังดีๆนะครับ ขบวนการได้มีการนัดหมายผู้สมัครวุฒิสภาระดับประเทศไปจัดทำโพยหัวสมาชิกวุฒิสภา นะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีและนครนายก จำได้ไหมฮะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในระดับประเทศนะครับที่เมืองทองก็มีการจัดประชุมสวกันก่อน นะสำหรับผู้สมัคร ในรอบนั้นจะมีอยุธยามี ปทุมมีนครนายกถ้ายังจำกันได้นะ ในวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ตามคำกล่าวอ้าง เวลา 16 นาฬิกามีการจ่ายเงินสดมัดจำจำนวน 20,000 บาทสำหรับบุคคลที่ได้เข้าไปในระดับประเทศนะ ส่วนที่เหลือจะได้รับภายหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองผลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหนี่คือ ตามการสืบสวนสอบสวนของ DSI เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญในการ ทำระบบในการคำนวณตัวเลขในการที่จะให้ นะครับ คนของตัวเองตามโพยเป๊ะๆนะเข้าสู่รอบระดับประเทศและได้ คัดเลือกเป็นสวตัวจริงพูดกันง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ นี่คือ DSI ก็สอบสวนค่อนข้างละเอียดตามผู้ร้องเรียนมาซึ่งเป็นสวรายชื่อสำรองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากการสอบสวนต่อมาในวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยนะครับ เวลา 5 นาฬิกาเนี่ยนะครับขบวนการได้มีการแจกเสื้อสีเหลือง ให้กับผู้สมัครวุฒิสภา ระดับประเทศและขบวนการได้อำนวยความสะดวกนะครับ ให้มีการจัดหารถตู้โดยสารรับส่ง นะผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศเดินทางไปเมืองทองธานีนะครับเพื่อเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับประเทศและผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในรอบเช้าและรอบไขว้เป็นไปตามโพยหัวสมาชิกวุฒิสภา ทุกประการ ยังจำกันได้ใช่ไหมโอ้ใส่เสื้อเหลืองเดินเข้าไปแบบ แหมเหมือนมากันด้วยกันตอนนั้นเนี่ยนะครับที่มีการคัดเลือกระดับประเทศที่เมืองทองจำได้ไหมพอคัดเลือกกันเสร็จก็โอ้โหนะฮะโพยก็ นะ เกลื่อนกลาดเลยทั้งในห้องน้ำทั้งบริเวณรอบๆเมืองทองนะกรมสอบสวนพิเศษพิจารณา แล้วเห็นว่าการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายการกระทำผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การได้มาซึ่งวุฒิสภาพ.ศ. 2563 นะครับตามมาตรา 977 วรรค 3 นะความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 ความผิดฐานอั้งยี่และความผิดฐานฟอกเงินตามพระบัญญัตินะครับป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 เอาแล้วล่ะนะครับเนื่องจากการกระทำความผิดของกลุ่มบุคคลดังกล่าวมุ่งหวังเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจนิติบัญญัตินี่ถึงขนาดนี้เลยนะฟังนะฮะการกระทำผิดต่างกรรมต่างวาระ การกระทำผิดต่อกฎหมายหลายฉบับ โดยทราบว่ามีการวางแผนกันมาตั้งแต่ต้นนะก่อนเริ่มกระบวนการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาโอ้โห นี่ละเอียดยิบเลยนะ ซึ่งตอนก่อนเลือกเรายังจำกันได้นะโอ้นี่มันหัวกันมันหัวกันประชาชนเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นมีการแบ่งแยกหน้าที่ มีฝ่ายไอทีที่เตรียมโปรแกรมคำนวณการลงคะแนน ออกเป็นโพยหัวเพื่อให้ได้ผลลัพธ์จำนวนสมาชิกวุฒิสภาตามที่ต้องการ โดยการดำเนินการกระบวนการดังกล่าวจึงต้องใช้วิธีการสอบสวนเป็นพิเศษซึ่งอยู่ในเงื่อนไขตามกฎหมายที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ จะรับดำเนินสอบสวนเป็นคดีพิเศษได้ นี่เป็นไง นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงประสงค์ที่จะรับดำเนินคดีสอบสวนในส่วนที่พบการกระทำผิดทางอาญา นี่เขาชัดเจนนะ ว่าเป็นการกระทำผิดทางอาญา ไว้ดำเนินการ เนื่องจากกลุ่มขบวนการมีการวางแผนที่สลับซับซ้อนนะมีการอุกอาจมิได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ยังไม่ได้พิสูจน์ ทราบอีกจำนวนมาก นะครับจำต้องใช้วิธีการรวบรวมพยานหลักฐานพิเศษไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ ร่องรอยการติดต่อสื่อสารเส้นทางการเงินที่โอนเงินไปให้ ใครโอนมาให้ นะสถานที่การจัดประชุมการวางแผนสถานที่พบปะติดต่อพิสูจน์ตามกลุ่มบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านไอที เข้ามาร่วมสนับสนุนการกระทำความผิดของกลุ่มนี้เป็นกระบวนการเอาแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกระดับอำเภอ เลือกระดับจังหวัดและเลือกระดับประเทศของสวหรือผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาล้วนแล้วแต่มีหลักฐาน นะครับมาตั้งแต่เริ่มแรก หลักฐานเนี่ยมันมีหมดเลยนะ ไปสัมมนาที่ไหนแต่งกายยังไงภาพข่าวจับกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นหน้าในการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกเพราะฉะนั้นหลักฐานแน่นมาก บอกเลยว่าหลักฐานแน่นมาก กรมสอบสวนพิเศษเนี่ยทั้งบุคลากรและเครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์เครือข่ายและองคาพยพของกลุ่มกระบวนการทั้งหมดพยานสำคัญจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการให้ความคุ้มครองพยานเพราะนะครับพยานอาจเกรงกลัวต่อพยานอันตรายแก่ร่างกายประกอบกับการกระทำผิดทางอาญาดังกล่าวนะครับกระทำต่อ เดี๋ยวนะฮะกระทบต่อ ตัวบทกฎหมายอื่นนอกจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยให้ได้มาซึ่งวุฒิสมาชิก นะครับซึ่งเป็นอำนาจโดยตรงของกกต.นะครับจึงควรให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวนดำเนินคดีอาญา ตามความผิดที่บุคคลดังกล่าวข้างต้นที่ได้กล่าวไปแล้วทั้งนี้หากกกต.พิจารณาแล้วมีความเห็นประการใดเนี่ยนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษขอความอนุเคราะห์ให้กกต.ได้กรุณาแจ้งยืนยันมายังกรมสอบสวนพิเศษภายในวันที่10 กุมภาก็คือ10ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ว่าจะได้มี ว่ามีความผิดทางอาญาใดบ้างที่กกต.ประสงค์จะรับไว้ดำเนินการสอบสวนเองและความผิดทางอาญาใดบ้างที่กกต.ประสงค์ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้ดำเนินการสอบสวน หรือกกต.จะรับข้อกล่าวหาทุกฉบับกฎหมาย หรือประสงค์จะให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้ดำเนินการ สอบสวนในการกระทำความผิดทางอาญาทุกข้อกล่าวหาและทุกฉบับกฎหมาย เพื่อกรมสอบสวนพิเศษจักได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป จบข่าว